พรุ่งนี้วันทำงานแล้วนะครับผู้ที่ใช้รถโดยสารสาธารณะต้องวางแผนการเดินทางกันล่วงหน้าเนื่องจากยังมีเส้นทางที่ไม่สามารถจะกลับมาเดินรถได้หลังจากได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวครับ โดยทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ครับเปิดเผยว่ารถไฟฟ้ามหานครสายนคราพิพัฒน์หรือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสามารถกลับมาใช้บริการได้ตามปกติตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแต่รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูยังคงต้องปิดให้บริการอีก1วันเนื่องจากต้องมีการตรวจสอบรางจ่ายไฟเพิ่มเติมเพื่อเกิดความปลอดภัยสูงสุดสำหรับการรื้อย้ายเครนก่อสร้างที่ติดอยู่บนอาคารสูงใกล้กับทางเข้าออกด่านดินแดงทางพิเศษเฉลิมมหานครการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเผยว่าบริษัทผู้รับเหมาอาคารสูงได้ทำการตัดชิ้นส่วนทาวเวอร์เครนบางส่วนแล้วก็เก็บชิ้นส่วนโมบายเครนเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังมีชิ้นส่วนของเครนที่ไม่สามารถรื้อถอนได้จึงได้มีการยึดรั้งไว้อย่างหนาแน่นส่งผลให้ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเข้าออกด่านดินแดงจะสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ